สวนสวยพร้อมบ้านสวน ราคานี้หาไม่ได้แล้วในโคราช ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา พื้นที่ สิบห้า ไร่ หน้ากว้าง หกสิบ เมตร ยกแปลงเพียง หกล้านเก้าแสนบาท เฉลี่ยไร่ละ สี่แสนหกหมื่น บาทเท่านั้น สวนร่มรื่น บรรยากาศดี มีน้ำสองระบบ ประปาและบาดาล ไฟฟ้า ยี่สิบ แอมป์ ติดถนนลาดยาง เดินทางสะดวกสุดๆ แถมฟรี บ้านพักสองหลัง บ้านคนงาน โรงเรือน และเฟอร์นิเจอร์ครบ มีบ่อน้ำสี่บ่อ ระบบน้ำเดินทั่วสวน ถนนคอนกรีตยาว สามร้อยห้าสิบ เมตร ภายในสวน ปลูกต้นไม้ใหญ่และผลไม้หลากหลาย มะนาว ส้มโอ ฝรั่งกิมจู มะม่วง ชมพู่ กระท้อน พร้อมอยู่ พร้อมทำสวน หรือทำรีสอร์ทก็ได้ สนใจนัดชม แจ้งล่วงหน้า หนึ่ง วัน โทร ศูนย์ เก้า สี่ แปด ห้า หนึ่ง เก้า สี่ สอง สาม รีบเลย สวนสวยพร้อมอยู่แบบนี้ มีแปลงเดียวเท่านั้น